สวัสดีคุณลุงนะครับ
ครับ
สวัสดีพี่ยังปัดครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านในซีบอกนะครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
คุณลุงฮะ
ครับ
ผมวันนี้ก็เปิดใจประชาชนใช่ไหมคุณลุงผมก็โทรมานะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน
ครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วก็ อยากจะพูดถึง สิ่งที่ผมมองนะฮะคุณลุง
ครับ
แล้วก็พี่น้อง ว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ในภาพรวมเนี่ย
อืม
มันมองเรามองมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับเพราะมันสิ้นปีแล้วนะครับ คือการต่อสู้เนี่ยนะฮะก็มีหลายกลุ่ม ใช่ไหมคุณลุง
ครับ
มีหลายกลุ่มหลายเวลานะครับ คำว่าการต่อสู้นะพี่น้อง มันเป็นกริยา
ครับ
ใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับ เราเดินทางเรา ตอกตะปูใช่ไหมฮะ
ครับ
เรานี่เป็นประธานใช่ไหมฮะ กริยาคือการตอกไอ้กรรมก็คือตะปูเพราะมันถูกตอกใช่ไหมฮะ นี่คือคำว่ากริยาที่ผมพูดถึงคือคำว่าการต่อสู้มันเป็นกริยา
อืม
มันเป็นการกระทำใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่การกระทำนี้เนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ได้นะครับในความคิดเห็นของผมนะคุณลุงมันต้องมีเป้าหมาย
อืม
ทีนี้พูดถึงเป้าหมาย บ้างก็ต่อสู้ เพื่อ ยกเลิกม.112
อืม
บ้างก็ต่อสู้ เพื่อ สาธารณรัฐ
อืม
เราก็ต่อสู้เพื่อสหพันธรัฐ
ครับ
บ้างก็บอกว่าเราต้องเปลี่ยนระบอบ
อืม
ใช่ไหมฮะบ้างก็ พูดจาเลอะเทอะบ้าง <laughs> นะฮะอันนี้ผมเขาขำนะ
ครับ เออ
ฮะคือมันมีหลายรูปแบบแต่ทุกคน
อ่า เออ
ในภาพรวมๆก็คือต้องการต่อสู้
ครับ
แต่ผมจะบอกอย่างนี้นะพี่น้อง
อืม
การต่อสู้เนี่ย คือกริยาหรือ action หรือการกระทำของเราเนี่ยมันจะสำลิดผลได้ก็ต่อเมื่อเรามีเป้าหมาย
ครับ เออ ครับใช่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 ฮะต้องมีเป้าหมาย
ทีนี้เราต้องมาดูด้วยอีกทีหนึ่งว่าเป้าหมายของเราเนี่ย
เออ
คุ้มค่า กับการลงทุนคือแรงพลังสติปัญญาและก็อินพุตที่เราใส่เข้าไปไหม
อืมครับ
เราต้องมามองตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราเคยพูดกันในสมัยก่อนๆเนี่ยนะฮะบอกว่าเจ้าเนี่ยเขาปิดประตูเขาเผาบ้านตัวเองเพื่อจะตีทักษิณ
เออ
อันนี้เราจะได้ยินบ่อยๆ
ครับ
นะครับผมไม่ได้สร้างวาทกรรมนี้ขึ้นมาเอง
ครับครับ
นะครับ
ฮะ
แล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกว่าทำอย่างเงี้ยมันคุ้มเหรอประเทศชาติเสียหาย
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เราพูดถึงเจ้าที่ทำต่อเพื่อไทยต่อชินวัตร
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ในเฉกเช่นลักษณะแบบนี้เดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าอินพุตที่เราใส่เข้าไปคือการกระทำที่เราใส่เข้าไปวันนี้ถ้าเราแค่ต้องการยกเลิกม.112 หรือต้องการแค่เลือกตั้งเนี่ย action เหล่านี้การกระทำเหล่านี้การต่อสู้เหล่านี้มันคุ้มหรือไม่คุ้ม
อืม
แล้วผลลัพธ์ของมันคุ้มค่ากับแรงเหนื่อยไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
เออใช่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 
คือเราต้องมาวัดอย่างนี้อันนี้ผมก็อยากจะพูดเอาไว้ด้วยความหวังดีแล้วก็ด้วยความเคารพถึงทุกท่านนะฮะเพราะว่าผมเองผมก็เป็นประชาชนธรรมดานะครับ
อืม ครับครับใช่ใช่
ผมก็คิดของผมอย่างนี้
ใช่
นะครับผมไม่ใช่ว่าจะเก่งกาจมาจากไหนนะคุณลุงนี่ผมพูดถึงตัวปัจเจกผมเองผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งธรรมดาเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ มีอะไรที่เหมือนกับพี่น้องที่มีเนี่ยคือเราต้องการความยุติธรรมเราต้องการเห็นประชาชนเป็นสุขใช่ไหมฮะเราต้องการเห็นประเทศชาติเราเจริญเวลาเราไปไหนเราจะได้บอกเขาอย่างภาคภูมิใจว่าเราเป็นคนไทยนะประเทศเราดีนะ
ครับ ครับ ฮะ
ใช่ไหมฮะ
เออ
คนไทยจะเดินทางไปที่ไหนในโลกก็ไม่ต้องไปยืนขอวีซ่ากันให้เมื่อย
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แบบคนยุโรปคนอเมริกันเนี่ยเขาจะนึกมาเมืองไทยเขาก็มาได้เลย
เออ
นะครับคุณลุง
เออใช่เขาไม่ต้องขอวีซ่าครับใช่
ใช่ไหมฮะเขาจะมาอยู่30วันมาเที่ยวชิลๆสบายๆนะครับ
ครับ
เขาก็มาได้เพราะเขาถือพาสปอร์ตจากชาติที่มันเจริญ
เออ เออ
เราที่มาทำอย่างนี้เพราะเราก็อยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้บ้าง
อืม
มีหน้ามีตากับเขามีศักยภาพมีศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์เหมือนกับคนขาวคนตะวันตกเขา
ครับ
เหมือนกับคนญี่ปุ่นคนเกาหลี
เออ
ใช่ไหมฮะคนญี่ปุ่นพาสปอร์ตญี่ปุ่นเขาจะไปไหนก็ได้เขาจะไปยุโรปเขาจะไปอเมริกาเขาก็ไปได้
เออ อืม
นะครับ
เออใช่ครับ
คนไทยจะไปไหนทีต้องไปยืนเข้าแถวเข้าคิวรอวีซ่า
อืม
นะครับ ต้องไปกรอกแบบฟอร์มกันยาวเหยียด
เออ
นะครับคือ ผมก็เลย เราก็เหมือนกันนะคือพูดถึงว่าตัวผมเองกับพี่น้องทีนี้ย้อนกลับมาที่เรื่องว่าเราสู้เนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์เนี่ยถ้าวัตถุประสงค์เนี่ยครับ
ครับ
มันต่ำ มันก็ไม่คุ้มกับการลงทุนในเรื่องของแรงพลังสติปัญญาแล้วก็การคำว่าต่อสู้คือกริยาคือการกระทำที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
เออ อืม เออ
ใช่ไหมครับ ผมก็เลยนะครับอยากจะบอกพี่น้องบางท่านก็อยากจะต้องการสาธารณรัฐ ซึ่งสำหรับผมแล้วผมก็ทุกคนนะครับก็มีสิทธิ์คิดใครอยากได้อะไร
อืม
แต่ทีนี้ผมจะบอกอย่างนี้นะครับอันนี้ด้วยความเคารพนะครับจริงๆนะผมไม่ได้จะมาพูดจาอะไรนะครับ
ครับ
แต่ผมจะบอกพี่น้องอย่างนี้ สาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีไหม
มีฮะมีครับมี
สหพันธรัฐเราจะต้องมีประธานาธิบดีไหม
มีฮะ
เราก็ต้องมี
มีเหมือนกัน
ใช่ไหมเพราะเราต้องมีรัฐบาลกลาง
เออครับ
ในเมื่อสองอย่างนี้ เราจะได้มาซึ่งประธานาธิบดีเหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ข้อพิเศษของสหพันธรัฐ ที่ตามมาที่มีมากกว่าระบอบประธานาธิบดีคือสาธารณรัฐธรรมดาแบบที่เขาเป็นกันเนี่ย
อืม
ผมพูดเฉพาะภายใต้เงื่อนไขวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาในระบอบข้าราชการเนี่ยผมใช้คำว่าระบอบข้าราชการก็แล้วกัน
ครับ
ที่มันมีมายาวนานเนี่ย
ครับ
วิธีการจะแก้ให้สำเร็จให้ประเทศเนี่ยครับเป็นประชาธิปไตยแบบสากลเขาได้เนี่ย
เออ ครับ
ก็คือเราจะต้องทำลายเครือข่าย นะครับอำนาจเดิมกลไกรัฐเดิม เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำลายกลไกรัฐเดิมได้มากที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม
ก็คือ ระบอบสหพันธรัฐ
เออใช่ครับใช่ตรงนี้ตรงเป๊ะเลยครับ ตรงประเด็นที่สุดเลยฮะใช่มันไม่รู้จะทำลายยังไง ทำลายยากมันรวมศูนย์เนี่ย ใช่ไหม
ครับ
เออ
นะครับเพราะว่าเราขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีข้าราชการใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีข้าราชการอันนี้พูดถึงสาธารณรัฐ
ครับ เออ ครับ
นะครับแล้วเขาบอกคนก็อาจจะบอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรก็เราเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แล้วข้าราชการเขาจะต้องทำงานของเขาไปตามหน้าที่จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะมันมี
เออ
culture
อ่ะกับว่าเออ
วัฒนธรรมเก่ามันยังฝังหัวอยู่
เออ ความ เคยชินครับมันมีรุ่นนะพูดง่ายๆมีจปรมันมีรุ่นน่ะ เออฮะ
ครับ ทีนี้บ้างก็อาจจะพูดได้ว่าสหพันธรัฐก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้ข้าราชการก็อาจจะรวมหัวกันได้วัฒนธรรมเก่าก็อาจจะไม่หมด
เออ ครับ
นะครับแต่ผมจะบอกอย่างนี้ โอกาสที่จะละลายพฤติกรรมของระบอบข้าราชการ
อืม ครับ
ทหารตำรวจที่มีอยู่
อืม
ก็คือว่าการปกครองในระบอบสหพันธรัฐเนี่ย มันเป็นการ เปลี่ยนแปลงสายบังคับบัญชา
อืม
ให้ลงมาอยู่ในระดับรัฐ นี่คือการตัดตอนอำนาจนะครับที่เราเรียกกันว่าผู้ใหญ่นะครับวงเล็บผู้ใหญ่สั่งงานลงมานะครับ
อืม
ที่เขาเรียกกันว่าระบอบเดิมก็คืออะไรนะฮะไม่ฆ่าลูกน้องไม่ฟ้องนาย
เออ
มันจะถูกตัดตอนหมดเพราะเราจะแบ่งออกเป็น
เออ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนอ่ะ
รัฐ ครับ
อืม
นะฮะมันก็จะถูกตัดตอนออกมาเพราะว่าการปกครองมันจะเป็นระบอบสหพันธรัฐแล้ว
เออเออครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแต่ละรัฐ
เออ
จะต้องมีธรรมนูญเป็นของตัวเองอีกต่างหาก
ใช่ใช่จะต้องมีกฎระเบียบของตัวเอง มีหลักการของตัวเอง
ตรงนี้ครับนะฮะแน่นอนเรายังบอกไม่ได้ว่ามันจะเป็นจริงไหมเพราะว่ามันยังไม่เกิดแต่เราพยายามทำให้มันเกิดแต่ว่า โดย probability นะครับโดย statistics แล้วนะครับโดยตรรกะแล้ว
เออ เออ
โดยวิทยาแล้ว
เออ
มันมีโอกาสมากที่สุดที่จะทำลายพฤติกรรมเก่าของระบอบข้าราชการ
เออ ใช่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  ใช่
เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีประธานาธิบดีมาแทนที่กษัตริย์
เออ
โดยผ่านการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ถ้ากลไกรัฐ วิถีการปฏิบัติของรัฐซึ่งมาจาก
เออ
culture เดิม
เออ
ซึ่งมาจากวัฒนธรรมเดิมมันยังอยู่
มันทำเดิม เออ
มันก็ได้บอกแล้วประวัติศาสตร์มันบอกแล้วว่าคณะราษฎรยังพังมาแล้วเลย
เออใช่คณะราษฎร
คุณเห็นไหม
ฮะมันก็อย่างเดิมอ่ะ
เพ
เออ
ราะว่าคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงเพื่อเอารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่กษัตริย์
ครับ
แต่กลไกของรัฐไม่เคยเปลี่ยน
เออใช่ก็อย่างเดิมครับ
มันอาจจะถูกปรับปรุง
อ่ะ
มันอาจจะถูกปรับปรุงแต่มันไม่เคยได้ ถูกการปฏิวัติ
เออ
เปลี่ยนละลายพฤติกรรมแบบใหม่
เออมันไม่เคยละลายพฤติกรรมมันก็อย่างเดิมครับท่านขุนท่านหลวงอะไรก็ว่ากันไป มันก็ยังระบอบอย่างเดิม คือระบอบศาลระบอบศาลเนี่ยเหมือนเดิมเยอะเลย
นะครับ
<laughs> ไม่เปลี่ยนเลยฮะ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราถึงจะบอกว่าถ้าเราจะทำใหม่คราวนี้เราจะปฏิวัติประเทศเนี่ยไหนๆเราก็จะปฏิวัติประเทศแล้วเนี่ย
เออ
การปฏิวัติเข้าไปสู่สหพันธรัฐเนี่ยโอกาสลุกขึ้นมาของระบอบเดิมเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
เออยาก
คือเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ
อืม
เวลาที่เราใช้คำพูดว่าการลุกขึ้นมา ของระบอบเดิมเนี่ย ระบอบมันไม่ได้ลุก
เออ
ระบอบมันเป็นชื่อ
ครับ
แต่คน ทุกอย่างผมเคยพูดแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่คน
เออ
ใช่ไหมฮะในคลิปเก่าๆผมก็บอกแล้วถ้าเรามีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งมันก็เป็นแค่โลโก้ถ้ามันไม่มีคน
ครับครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
บริษัท Apple นะคุณลุงถ้ามันไม่มีพนักงานเลยมันจะเป็นบริษัท Apple ไหมทั้งๆที่มันมีโลโก้ยี่ห้อ Apple อยู่มันก็ไม่มี
ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันนะครับ แล้วก็การทำลายพฤติกรรม ของระบอบเดิมที่มาจากวัฒนธรรมเดิมเนี่ย
อืม
นะครับที่มีสายปกครองมาจากเจ้าคือถ้าคุณไล่มาจริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าเขาก็เหมือนเจ้าเมืองในระบอบกษัตริย์
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะแล้วก็รองศาลคนโน้นคนนี้ก็เป็นคุณหลวงคุณพระนะครับอย่า
เออ
มันเพียงแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นยศสมัยนั่นเอง
ใช่ใช่
แต่วิธีคิดมันใช้แบบเดิม
เออ
คนนี้เป็นท่านขุนนะคนนี้เป็นคุณพระนะคนนี้เป็นพญานะคนนี้เป็นเจ้าพญานะ
เออ เออ มันก็คล้ายๆกัน
คนนี้เป็นสมเด็จเจ้าพญา
มันจำลองแบบ เออ
ครับ คือมันไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยความคิดนี่แหละผมก็อยากจะนะครับเชิญชวนพี่น้องที่มีแนวคิดสาธารณรัฐเนี่ยท่านลองพิจารณาดูให้ดีนะครับว่าประโยชน์ในที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้จริงๆแล้วอันนี้ไม่เสียหายต่อพรรคการเมืองในอนาคตยิ่งดีซะอีก นะครับเพราะถือว่าเป็นการกระจายอำนาจพรรคการเมืองก็จะได้กระจายตัวกันออกไปช่วยเหลือพี่น้องในท้องถิ่นในแต่ละรัฐ
คือ
ได้อย่างแข็งขันแล้วก็ง่ายขึ้น มันมีแต่ประโยชน์กับประโยชน์
คือ
นะครับเราขอให้ท่านฟังแล้วก็มองอย่างใจเป็นธรรม
ปัญหามันคือ คนที่เขาลงทุนเยอะเขาอยากจะกินรวบไง เขาอยากจะกินโต๊ะเจ้าคือเอาทั้งประเทศเลย3
ครับ
ล้านล้านเนี่ย เขาอยากจะกินเค้กก้อนนั้นครับเขาก็เลยไม่ยอมมันอย่างนี้อย่างนี้มันกระจายหมด มันคล้ายๆแบ่งแล้วไปดูแลมันกินยาก
ครับ
จริงๆคืออย่างนั้นนะครับอันนี้ผมเรียกตรงๆนะคือผลประโยชน์เนี่ยเขาต้องการกินทั้งก้อน
คือ ครับ
นะครับซึ่งกลัว
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ฮะ
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับพี่น้องคุณลุงครับ คือถ้าเขาทำไปอย่างนั้นคุณก็ไม่ประสบผลสำเร็จในลองเทอมหรอก
ครับครับระยะยาว
ในที่สุดวันหนึ่งข้างหน้าคุณก็ต้องมาต่อกรกับประชาชนอยู่ดี
เออใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความถูกต้องคำว่าความถูกต้องผมหมายถึงว่าโอกาสที่จะชนะ
ครับ
จริงๆและท่านก็ได้เป็นนักการเมืองจริงๆในระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ย
เออครับ อ่า
เรามาร่วมมือกันดีกว่า
ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ครับความยั่งยืนอยู่ที่ประชาชนเนี่ย ประชาชนเขาไม่ยอมเรายังไงคุณก็สู้ไม่ชนะเขาหรอกนะ
ครับ
<laughs> ไม่ชนะประชาชนครับ
คุณจะต้องสู้สองครั้งทำไมคุณไม่สู้ครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวอันนี้นักลงทุนต้องเข้าใจ
ครับ
ถูกต้องไหมครับคุณลุง
ครับใช่คือทีเดียวให้มันจบเที่ยวไป ยิกยักแล้วมันเท่ากับว่าเสียมากกว่าได้แล้วมันจะเหนื่อยแล้วมันจะล้มยาก แต่คุณไปเจอประทับที่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในการต่อสู้คือการต่อสู้มันเป็นกิริยาแต่ว่าเป้าหมายนี่คืออะไรถ้าท่านต้องการแค่ยกเลิกม.112 นะครับ
คือ
อะไรที่ดูยากอย่างเช่นสหพันธรัฐเนี่ยมันอาจจะดูยากกว่าที่จะทำให้สำเร็จแต่ถ้าท่านคิดแค่จะยกเลิกม.112 เนี่ยจริงๆเนี่ยยากกว่าที่จะทำให้ประเทศเป็นสหพันธรัฐนะครับ
ยากครับยากคือ โบราณว่าเงื้อง่าราคาแพงอ่ะ คุณไปเงื้อเนี่ยนะคุณตายนะคุณ ทุบไปเลยคุณชนะนะคุณไปเงื้อกล้ากล้ากลัว ไอ้การยกเลิกรถสองมันไม่ใช่การต่อสู้คุณสตองมันเป็นการร้องขอ ใช่ไหม อย่างคุณไปร้องขออภิสิทธิ์ยุบสภาเขาเอาปืนยิงหัวคุณเนี่ย คุณเรียกร้องสหพันธรัฐยังไม่มีใครตายเลยนะใช่ป่ะ ใช่ไหม
ครับ
ขอยุบสภาเขายิงหัวคุณในวัดปทุมเขาฆ่าคุณเนี่ย คุณล้มเจ้าคุณสหพันธรัฐยังไม่เคยมีใครโดนฆ่าตายสักคนเลยใช่ไหม
ครับ คือถ้าข้อเรียกร้องหรือว่าเป้าหมายมันต่ำเนี่ยกับการลงทุนที่มันมีผลลัพธ์เท่ากันสมมุตินะผมสมมุติ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเรียกร้อง112ไม่ว่าคุณต้องการจะเป็นสาธารณรัฐ
เออ
ไม่ว่าคุณต้องการที่จะยกเลิกกฎอัยการศึกไม่ว่าคุณต้องการจะเป็นสหพันธรัฐ
เออ
นะครับ
ครับ
ถ้าวันไหนเราเผลอ ฝ่ายเผด็จการฝ่ายเจ้าเขาเล่นงานเรา
มาเล่นงานอยู่ดี
ไม่ต่างกัน
ใช่
ไม่ต่างกัน
มันฆ่าหมดครับคุณไปเรียกร้องเลือกตั้งมันก็ฆ่าคุณเหมือนกัน นะ
นะครับ
เกี่ยวหลักการเดียวกัน
ใช่ไหมฮะในเมื่อมันไม่ต่างกันแล้ว
เออ
ในเมื่อมันไม่ต่างกันแล้วเนี่ยนะครับโอเคพวกสหพันธรัฐเขาบอกว่าเฮ้ยประหาร50ครั้งอีกคือประหารครั้งเดียวมันตายเหมือนกัน
ครับ เออ
นะครับคุณจะประหารกี่ครั้งมันตายเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ย นะครับ
ครับ
consequence หรือว่าความเสี่ยงเนี่ยคือ risk เนี่ยนะฮะ risk นะฮะอัตราการเสี่ยงมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามาร่วมมือกัน
เออ ครับ เออ
ทำในสิ่งที่ outcome เนี่ยมันเกิดความสมบูรณ์แบบมันเกิดการล้มล้าง
ผลที่ได้มันคุ้มที่สุด มันดีที่สุด
ใช่ครับคุณลุง
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องผมก็อยากจะให้พี่น้องที่ยังก้ำกึ่งอยู่ไปพิจารณาตรงนี้ให้ดี
เออ ครับ
นะครับคือมันอย่างนี้นะครับผมจะบอกอย่างนี้ เราจะได้ยินเสมอแม้แต่ตัวผมเองผมก็พูดนะครับว่าเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยเราทำเพื่อลูกหลานในวันข้างหน้า
ครับ
แค่นั้นมันไม่พอเดี๋ยวผมจะอธิบายนิดหนึ่งนะขอเวลานิดหนึ่งนะคุณลุง
ครับครับ
คำพูดที่ว่าเราทำเพื่อให้ลูกหลานซึ่งตัวผมก็ใช้นะแค่นั้นมันไม่พอณวันนี้
เลย
เพราะว่าเจ้าและเผด็จการเขาก็ทำเพื่อลูกหลานเขาเหมือนกัน
เออใช่
เพียงแต่เขาไม่ได้ทำเพื่อลูกหลานเราเท่านั้นเอง
เออลูกหลานลูกหลานมัน
ถูกไหมครับ
<laughs> เออ
แต่ความแตกต่างจริงๆมันอยู่ที่ตรงนี้
ครับ
ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราไม่ได้แค่ทำให้ลูกหลานเรา เราทำให้เพื่อนมนุษย์ซึ่งเราไม่รู้จักหน้าตาไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำไปวันนี้
ครับ
นี่คือความแตกต่าง
อืม ครับใช่ใช่ใช่
แล้วมันเป็นความแตกต่างที่ละเอียดอ่อนเอามากๆพี่น้องลองนึกดูดีๆสิ่งที่มานะครับพี่น้องทุกท่านที่มีความกล้าหาญเนี่ยนะ
อืม
ฮะที่มาพิมพ์อยู่ในซีบ็อกเนี่ย ท่านไม่ได้ทำเพียงแค่เพื่อลูกหลานท่านเหมือนกับที่เจ้าเขาทำให้ลูกหลานเจ้าของเขาแต่ท่านทำให้กับทุกคนที่ท่านไม่รู้จักหน้าค่าตาด้วยซ้ำไป
อืม
นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับขอให้พี่น้องภูมิใจจริงๆ
อืม
ท่านทำให้กับคนทุกคน
ฮะ
นะครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่ลูกหลานท่านแค่นั้น ท่านไม่รู้จักหน้าตากันด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราชนะผลประโยชน์ที่จะได้มันเกิดขึ้นกับคนทุกคน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลับมาที่เดิมอีกนิดนึง ไม่ว่าคุณจะเอาสาธารณรัฐนะครับ คุณก็จะต้องมี president คือมีประธานาธิบดีสหพันธรัฐก็มีแต่เรากระจายอำนาจมากกว่าแล้วจริงๆแล้วทำได้ไม่ยาก การแก้ไขม.112 การยก กฎอัยการศึกออกจากรัฐธรรมนูญวันนี้ท่านนะอันนั้นคือเป้าหมายของท่านท่านทำไม่ได้เลย ภายใต้ระบอบนี้
ฮะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นขอให้ท่านนอนก็ปีใหม่แล้วนะครับ
ครับใช่
บุคลากรก็สูญหายตายจากเพลี่ยงพล้ำกันไปนะครับ
ครับครับครับ
ซึ่งผมเองผมก็จะบอกว่าผมก็เสียใจนะ
ครับ
ฮะ
อ่า
คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมถึงได้เลือกที่จะมาพูดคำกับคำว่าต่อสู้มา define มายกตัวอย่างให้ชัดเจนว่าเป้าหมายท่านต้องชัดเจนถ้าเป้าหมายคือการปฏิวัติ นั่นก็คือการล้มล้างระบอบ
อืม
เราจะล้มล้างระบอบได้สนิทเนียนถาวร
ครับ
permanent
เออ
ก็ต่อเมื่อเราเป็นสหพันธรัฐเพราะว่ามันมีพฤติกรรมของระบอบอำมาตย์ที่มันฝังอยู่มาเป็นร้อยๆปี
ฝังลึกทุกมิติ
สาธารณรัฐอย่างเดียวละลายพฤติกรรมนี้ไม่ได้
เออ ทุกบริบทเนี่ยมันฝังไว้ทุกแง่เลย เออคุณต้องล้างมันเยอะฮะ
นะครับ สาธารณรัฐอย่างเดียวทำไม่ได้ตัวอย่างของระบอบข้าราชการนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นเครื่องขีดขวางนะครับระบอบประชาธิปไตยก็มีให้เห็นแล้วนั่นก็คือคณะราษฎรสิ่งที่คณะราษฎรทำแล้วไม่ได้ละลายพฤติกรรมข้าราชการ
ครับใช่ใช่ใช่
ไม่สามารถที่จะละลายได้บางท่านอาจจะเถียงว่าเอ๊ะแต่คณะราษฎรไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะยังมีกษัตริย์อยู่เป็นประมุขก็นั่นแหละครับผมไม่ได้พูดถึงตรงนั้นแต่ผมพูดถึงกลไกที่จะเอานโยบายของรัฐมาสู่ประชาชนกลไกที่จะต้อง interface คือต้องติดต่อกับประชาชนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันไม่เปลี่ยน
ฮะใช่
ถึงคุณจะเป็นประธานาธิบดีแต่ถ้าคุณยังใช้วิธีเดิมอยู่ตรงนั้นมันก็จะยังไม่เปลี่ยนเพราะมันปลูกฝังกันมาเป็น 200-300 ปี
ครับใช่
การกระจายอำนาจไปสู่สหพันธรัฐให้มี constitution state constitution หรือธรรมนูญของแต่ละรัฐเองนั่นแหละ คือการ มีโอกาสมากที่สุดที่จะละลายพฤติกรรมเดิมได้และไม่สามารถและจะทำให้ระบอบเดิมนะครับไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีก
ใช่คือมันเป็นการพลิกจริงๆคือประชาชนคุมอำนาจจริงๆฮะ มันถ้าเป็นสาธารณรัฐนี่มันคุมเฉพาะตอนเลือกตั้งอะนะ พอปกติแล้วมันก็ไปรอเลือกตั้งก่อนจะเปลี่ยนกันที่มันลำบาก
ครับ
มันไม่ได้ใกล้ชิดมันไม่ได้ควบคุมกันอย่างแท้จริง นะ มันมาเกิดช่องว่างเยอะนะครับ
ครับ
ครับ
ครับโอเคครับคุณลุงสวัสดีปีใหม่พี่น้องด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่คุณลุงที่ยังบลัด
ครับครับครับขอบคุณมาก
คุณข้าวเหนียวด้วยนะครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
ครับครับ
ครับ
เช่นกันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ